นอกจากเเรื่อง อี วี เอฟ กับสเกลวัดแสงแล้วนะครับ ตัวกล้องดิจิตอลเนี่ยมันยังมีตัวช่วยในการวัดแสงอื่นๆอีกนะครับ เช่น Zebra กับตัว Histogram Zebra หรือ Highlight Alert นะครับ มันจะทำให้ อี วี เอฟ เนี่ยกระพริบเป็นแถบสีดำในส่วนที่สว่างเกินไปนะครับ เป็นการเตือนว่าส่วนนั้นเนี่ยมันสว่างมากเกินไปแล้วนะครับ ให้เราลดค่าแสงหรือเราจะไม่ลดก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา ในกล้อง Fujifilm เนี่ยเราเข้าไปที่เมนู Setup Screen Setup Display Custom Setting นะครับ เปิดตัว Live View Highlight Alert กล้อง Sony นะครับ เข้าไปที่เมนู Display and Auto Review Zebra Setting Zebra Display นะครับ เปิด On แล้วมาที่ Zebra Level นะครับ ถ้าใช้ JPEG เนี่ยแนะนำให้เปิดค่าที่ เก้าสิบห้า นะครับ แต่ถ้าเป็น RAW file นะครับ ให้เข้าไปที่ ซี หนึ่ง แล้วไปตั้งเป็นที่ หนึ่งร้อย นะครับ เพราะว่ามันจะสามารถดึงรายละเอียดส่วนไฮไลท์ได้เมื่อเทียบกับ JPEG นะครับ ส่วน Histogram เนี่ยเป็นกราฟที่บอกจำนวนพิกเซลกับระดับความสว่างนะฮะ ใน Sony เนี่ยให้เรากดปุ่ม Display ไปเรื่อยๆนะฮะ มันจะมีกราฟ Histogram เนี่ยแสดงขึ้นมา ของ Fujifilm นะครับ เอ่อ เราไปเปิดที่เมนู Setup Screen Setup Display Custom Setting เลือกเปิด Histogram นะครับ การอ่านกราฟ Histogram เนี่ยแกน Y จะเป็นจำนวนพิกเซลนะครับ ด้านบนคือพิกเซลเยอะ ด้านล่างก็คือพิกเซลน้อย ส่วนแกน X เนี่ยจะเป็นความสว่างนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นส่วนมืด ด้านขวาจะเป็นส่วนสว่าง ตรงกลางก็จะเป็นโทนกลางนะครับ ถ้ากราฟเนี่ยไปขึ้นตรงไหนเยอะแสดงว่าพิกเซลตรงนั้นเนี่ยมีจำนวนมาก ลองดูกราฟที่ผมทำให้ดูนะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะเทียบความสว่างของพิกเซลกับภาพจริงกัน ภาพที่มีรายละเอียดส่วนขาวเยอะเนี่ยกราฟมันจะควรไปทางฝั่งขวานะครับ แต่ถ้ามันดันมาตรงกลางเนี่ยแสดงว่าภาพมันน่าจะมืดไปนะครับ แต่ถ้ามันไปกองกันอยู่ที่ส่วนปลายสุดด้านขวาเนี่ยแสดงว่าภาพสว่างไปนะครับ เราต้องปรับแสงให้กราฟเนี่ยมาทางอยู่ทางขวา แต่ว่าต้องไม่ตกขอบนะครับ แล้วก็ไม่มาตรงกลาง ภาพที่มีส่วนดำเยอะมีรายละเอียดส่วนดำสูงนะครับ กราฟเนี่ยควรไป ทางฝั่งซ้ายนะครับ ถ้ามันไปเยอะตรงกลางก็แสดงว่าภาพมันสว่างไป แต่ถ้ามันตกขอบไปทางส่วนซ้ายเนี่ยแสดงว่าภาพมันมืดเกินไปนะครับ เราต้องปรับแสงให้กราฟมันมาฝั่งซ้ายแต่ว่าไม่ตกขอบ ภาพที่มีส่วนขาวแล้วก็ส่วนดำใกล้ๆกัน มีส่วนโทนกลางน้อยเนี่ย กราฟควรไปเยอะทางฝั่งขวา แล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ ตรงกลางมันจะต่ำ ถ้าโยไปทางขวามากเนี่ยแสดงว่ามันมืดไป โยไปทางฝั่งซ้ายเนี่ยแสดงว่ามันสว่างไปนะครับ ภาพที่มีส่วนขาวและดำน้อยเนี่ยมีโทนกลางเยอะนะครับ กราฟมันก็จะเด้งขึ้นเยอะตรงส่วนตรงกลาง มีซ้ายกับขวาต่ำนะครับ แต่ถ้ามันโยไปทางขวาแสดงว่ามืดไป โยไปทางซ้ายก็แสดงว่ามันสว่างไป กราฟตกที่ปลายทั้งสองฝั่งตรงกลางน้อยเนี่ยแสดงว่าแสงมันต่างกันเยอะมากนะครับทำให้กล้องมันไม่สามารถเก็บรายละเอียดได้หมด การจะบอกว่ากราฟควรเป็นแบบไหนเนี่ยเราไม่สามารถบอกได้จนกว่าเราจะเห็นตัวต้นฉบับนะครับ เห็นภาพที่จะถ่าย กราฟที่ดีคือกราฟที่ไม่หลุดออกนอกขอบเลย ซึ่งอันเนี้ยมันจะขึ้นกับค่าความแตกต่างของแสงในภาพ กราฟที่ดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นระแบบระฆังคว่ำนะครับคำว่า แบบระฆังคว่ำเนี่ยคือมันมีโทนเทาเยอะ มีดำน้อย มีขาวน้อย ซึ่งมันก็ขึ้นกับว่าเราไปถ่ายอะไรนะครับ ขึ้นกับการควบคุมโทนสีด้วย ถ้าถ่ายแบบมีแต่ขาวกับดำมันก็ไม่มีตรงกลางนะครับ ไม่มีทรงระฆังคว่ำ เรื่องการเจาะลึกในการวัดแสงเนี่ย ถ้า สนใจนะครับ ก็แนะนำให้ฝึก basic ให้แน่นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปลงเรื่องของคอร์สการวัดแสงอีกทีหนึ่ง อันนั้นจะเป็น advance นะครับ เรื่องของการวัดแสงเนี่ยจริงๆมีรายละเอียด แล้วก็มีความลึกซึ้งเยอะมากนะครับ ฝึกกันยาวทีเดียว ก็ถ้าสนใจนะครับ ผมแนะนำว่าเราฝึก basic ให้คล่องแคล่วก่อน แล้วเดี๋ยวจะมีคอร์สในเรื่องของ advance วัดแสงนะครับ เปิดออกมาอีกทีหนึ่งแล้วเราสามารถจะไปลงได้นะครับ ก็จะได้รู้เรื่องปัจจัยเรื่องวิธีการวัดแสงแบบยากๆได้เพิ่มเติมมากขึ้นฮะ